สบายดีสุผู้สุคน ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงกับ 36 นาที ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า วันศุกร์วันที่ 31 ทุกคน ลุ้นเลขอีกแล้ว โอ้ย เตรียมตัวซื้อเลขทุกคน เลขไทยหวยไทย ผู้ละคนก็บ่ถืก ผู้ละคนก็ถืก หัวปักหัวขวบทุกคน เสี่ยงโชควาสนา มื้อนี้ก็ลมหนาวคือเก่าทุกคน ยามเช้าหนาวนิดๆ หนาวหน่อยๆ กลางคืนก็ร้อนๆ จักหน่อย เปิดพัดลมเมื่อคืนนี่บ่หนาวทุกคน ก็สิมาแกงอ่อมหมู ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักอีตู่ ใส่ปลาแดกแป้งนัวทุกคน หมูเฮาก็หั่นไว้แล้ว หมากอึก็หั่นไว้แล้วทุกคน หม้อก็โพดละละทุกคน ใส่ส้มมะขามหน่วยหนึ่ง ใส่ทั้งอันก้านทั้งอันลงไป เริ่มจากสบาย เขียดหมูปะติ้นมาอย่างน้อยนี่เนาะ คือติ้นมาแต่ไสบัดนี้ น้ำปลาแดกทุกคน คือมาหลายแต่บัดนี้ แล้วก็ใส่หยังบัดนี้ หมากพริก มันสิเผ็ดทุกคน หมากพริกอันนี้เผ็ดได้ เครื่องปรุงเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะมาเทหมูลงทุกคนบัดนี้ หมูกะอันหลานสาวเพิ่นซื้อให้คุณแม่ หลานสาวเพิ่นอยู่อันไปทำงานอยู่ทางบ้านพี่น้องกรุงเทพฯ กรุงไทยพู้นแหละ เพิ่นซื้อให้คุณ เพิ่นอะหยัง เพิ่นโอนเงินซื้อในอันแม่ครัว อันแม่ครัว <laughs> อันแม่ค้าในตลาด ซื้อให้คุณแม่โลหนึ่ง แล้วก็เพิ่นแบ่งให้นาตาลี นาตาลีก็แบ่งกิน แบ่งกิน แบ่งอยู่ แบ่งยอมทุกคน อันอย่าลูกแฮงนะ ไผรวบกวนตาก็จะเด้อ ได้กินส่ำนี้ก็ดีแล้วทุกคน นาตาลีว่าจั่งซั้นนะ ก็สู้มื้อนี้ก็ยังมื้ออื่นทุกคน สู้มื้ออื่นมันยังมื้อต่อไป ชีวิตสู้ทุกคน ไมค์ ภิรมย์พร <laughs> ก็สู้ทุกคนเลย จักสิสู้ สู้แต่ละคู่แต่ละคนก็สู้บ่คือกันเนาะ ทุกผู้ทุกคน บางคนผัดมีเงินผัดสู้อันนั้น สู้เฮ็ด สู้เฮ็ด สู้สร้าง เฮาผัดสู้ก็มีแต่พออยู่พอกิน พอได้ซื้อส่ำนี้แล้วก็สู้ส่ำนี้ทุกคน บ่มีบ่มื้อหนึ่งสิพ้ออันถังข้าวสารนั่น คือหมู่เนาะทุกคน นาตาลีคิดไว้อยู่ได้ว่ามื้ออื่นมื้อฮือในวันที่ 1 อันหวยไทยเลขไทยน่ะ นางว่าสิเอาคักๆ โลดได้ คิดไว้ในใจอยู่ดอก เพราะว่านางคิดอุกอั่งทางกระบอย <laughs> มาหลายมื้อหลายเว็นแล้ว เป็นจะมาหลุดปุดบาดเดียวเลยทุกคน ว้าย ว่าแต่เว้า มาเทหมากอึลงทุกคนว่านี่นะ ก็มีมะเขือน้อยหน่วยหนึ่งคนปนมานำ เฮาว่าสิใส่น้ำทุกคน โทษเด้อ เสียงดัง ว่าสิใส่อันผักอีเลิศ โอ้ย บ่ใส่ดอก ว่าจะซ้ำ ลวกมือนาง มาแต่ว่าสุกพอดี ว่าใส่ผักอีเลิศ บ่ใส่เด้อคน ย่านมันนั่นตีกับผักอีตู่ มีผักอีตู่นำ พอดีทุกคน เพื่อน้ำเพื่อตอนนี่นะ อันนี้นางตาลีก็บ่ได้ถิ่มได้ ขนาดผู้ใดบ่มักเว้า บ่มักจ่ม นาตาลีก็เลื่อนผ่านเด้อ อันนี้นาง นี่นะ นางเอา <laughs> นางว่าคือสินัว มันอ่อนเด้ คนเฮาเนาะทุกคน บางมื้อก็อารมณ์บ่ดี บางมื้อก็อารมณ์ดี อัน คือเอฟซีนะ นาตาลีเอ้ย อย่าไปด่าเป็ดด่าไก่ในของธรรมชาติ <laughs> ก็ขอโทษขออภัย มื้อน่ะไก่ปะขันเบิดมื้อ บ่เห็นว่าไก่ผู้มัน ไก่ผู้สามโต มันหวงไก่แม่นะทุกคน มันหวงถิ่น มันขันใส่กันหั้นนะ ขันตั้งแต่ตี 5 ฮอด 7 โมงเช้ายังบ่เซา นาตาลีก็เลยว่าอยากหงุดหงิดหั้นนะ ก็เลยลงจ่มหั้นนะ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ อันทุกคนเด้อ คนเฮานั่น นาตาลีน่ะเจอมาแล้วนะ สิเว้าสู่ฟังเด้อ แต่คลิป เป็นคลิปหน้า สิเว้าให้ฟังคักๆ อัน สิเป็นหมู่ก็ซ่าง สิเป็นเพื่อนก็ซ่าง สิเป็นอิหยังก็ซ่างทุกคน เวลาเฮาเว้าเฮาจาหยัง ก็ให้ อันหยังว่าให้แจ้งให้ใส บ่ให้ ให้แจ้งให้ชัดเจน เวลาเว้าหยังกับหมู่กับเพื่อนก็ให้ชัดเจนทุกคน ให้ชัดเจน นาตาลีบ่มักเด้ อันเว้าปกปิด ปิด อ้าย เข้าตานาง นางบ่มักเว้าปกปิดแบบนั้น นางไม่ชอบ นาลีละปวดหัวทุกคน นางบ่อยากเว้า ต้องชัดเจนเนาะ ถ้าว่าเฮาเป็นหมู่เป็นเพื่อนกัน เว้าหยังให้ชัดเจน ให้แจ้ง ให้ใส ทุกคนว่าซั่นเนาะ อันนี้ปิดๆ ปกๆ บังๆ จักจั่งใดเฮาก็บ่เข้าใจทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าสิเว้าสู่ฟัง มื้อเช้ายายเจกอันน้องสาวนะ ไก่เขาไปขันใส่นาง นางก็สิหงุดหงิด นางก็ไล่ไก่แต่เช้าทุกคน ไก่ ว่าต่างคนต่างคิดบ่คือกันเนาะ คิด เพราะว่าคิดสู้ชีวิตนำ ก็เลยแบบว่า สับสนกับเรื่องอันข้างนอกแน่ ประมาณจั่งซั้นเนาะทุกคน ก็ผ่านๆ ไปก็บ่ว่าหยังดอก มันก็บ่เฮิงดอก 5 นาที 6 นาทีก็แล้วไปดอก อ้าย มาแต่ว่าวันนี้นะ เปื่อย บักอึสิเปื่อยหรือว่าหมูสิเปื่อยทุกคน ยังบ่เบิ่ง บัดเขาแกงนั่น เฮาไปซื้อนำมันปากซอยหั้นนะ สะบัดสุกไวเด้ทุกคน แล้วก็แซ่บแซ่บได้ แต่ว่าจะเฮ็ดคือเขาเจ้าลองเบิ่งนี่ มันจะคือเขาบ่ คือเพิ่นแกงบ่ จะว่าคือจั่งใดก็บ่ฮู้ สุกบ่ทุกคน เบิ่งหย่ำก่อนเนาะ เอามือบีบ โทษๆ ขออภัย สุกแล้วทุกคนปรุง เริ่มไอ้หยังอันนี้นะ รสดี รสห้าง รสดี ขอโทษขออภัยเด้อ รสดี นาตาลีเป็นคนเว้าตลก ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน คันบ่เว้าตลกมันก็บ่ม่วนนะทุกคน น้ำตาลเข้าหมด หมดเข้าน้ำตาลตอนใดนี่นะ อื้อหือ คือว่าปิดแน่นปิดหนาอยู่นะ โอ้ย เสียเวลาอีกแล้วทุกคน น้ำตาลหน่อยหนึ่ง สิได้แช่น้ำมาแล้วทุกคนนี่ ยังมานี่ แป้งนัวกับชูรสทุกคน สองอย่างจะว่าแซ่บใส่พร้อมกัน นั่งหมากหลายทุกคน กินหลายก็กินน้ำหลาย บัดนี้ก็ผักอีตู่ ความหอมความนัว มดแดงไฟหั้นนะ มดนี่ใช่ไหม มันตึกแป้งนัวนาง มันตึกอันนี้นาง ก้างปลาแดกแต่ปูนไปแต่ขี้ข้าคอคักแต่นี่นะ เอาออกซะเป็นหยัง เสียเวลากับมด ซีมนะแม่มาแต่ว่า โอ้ ซีม ซีม เขาเจ้าว่าซีมในนอนกลน ผู้เฒ่าผู้โบราณเว้า จะกลนบ่กลน ให้ว่าผู้บ่าวจะยันล้วนนั่นออกนอกห้อง อ้าวโห ทุกคน ถ้าบัดคัก ถ้าบัดแซ่บแท้บ่ พายทิพเขามาเด้อ ทุกคน ถ้าบัดแซ่บแท้เนี่ย อื้อหือ กลมกลมสามรส <laughs> แซ่บคักแซ่บแน่ คันว่าพื้นสามรสสิไปเว้าอยู่บ่อนกินนี่เว้าสู่ฟัง <laughs> โทษเด้อ หัวดังๆ เพื่อสิไปเปิดกล้อง พยานล้มมาดึง อันนี้ก็จะเปิด เพื่อสิเปิดได้ ไปกินอยู่ใกล้น้อยเข้าโรงเรียน ขอโทษเด้อ อันเสียงเด็กน้อยนักเรียนดังแซวๆ อยู่ บ่ให้ท้วงไม่ตื่นเด้อ <laughs> จัดว่าไปบล็อกนางอีกแล้ว บ่ให้บล็อกได้ ให้เงินเฮ็ดยาก เฮ็ดคลิปแต่เพื่อสิแล้ว ตั้งแต่หึงเป็นชั่วโมงหนึ่งเลย สบายดีทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน สวัสดีค่ะทุกคน มาเด้อพี่นวลขอนแก่น พี่น้อยอุบล ผู้อยู่เมืองนอก พี่บอลท่าแขก แล้วก็ป้าอ้วน ป้าพรทิพย์หนองหาน อำเภอหนองหาน อุดรธานี ยาย พี่สาวน้อย พี่กะทิ แล้วก็พี่นาง พี่สาวนาง แล้วก็พี่ที่เซาหา พี่ชายที่มักหยอก ทุกผู้ทุกคน แล้วก็อันน้องกี้ เซอรี่ สาวหนิง บ่าวนอด บ่าวยะ สาวหนิง อันเมืองอุบล สาวหนิง แล้วก็สาวหนิงเวินคูน ทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน เพิ่นก็เบิ่ง เพิ่นก็ชมเฮา แล้วก็ยายเปิ้น ยกสองติ๊บ บ่าวซัก มาเด้อทุกผู้ทุกคน เบิดทุกหม่องทุกบ่อน ว่าสิกินอยู่หน้าเฮือนหน้าบ้านครับ มันจะได้ มันบ่คัก บ่เว้าดอก มันบ่คักหั้นแหละ ก็เลยมากินอยู่นี่ แต่เก่าก็กินอยู่พุ้นยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงกินอยู่นี่ แซ่บแฮงทุกคน ตีสามบาทน่ะคือข้าว ถ้าตีรัวสามบดสามบาทน่ะคือตีรวม อย่าบอกนางเด้อ เสียงเต็งเข้าโรงเรียน บ่ผิดลิขสิทธิ์เด้อ เต็งอันนี้แล้วแต่ข้าวนะเข้าโรงเรียน กูเอ้ย ดังเท่ดังว่า ดังโหดโกนหวยโกนหอง จะมาเล่นว่าซั่น แกงบักทองกับบักอึ ใส่หมู คุณนาตาลีเว้าตอนเฮาทำอันกับข้าวนะ คนเฮานี่คน เพื่อนก็แบบนึงเนาะ คนทั่วไปก็แบบนึง แต่ว่าเฮาสิไปเว้า เฮาเว้าคลิปหน้าเด้อ นาตาลีข้องใจว่าเป็นหยัง มันบ่อยากชัดเจนนะ เวลามีคนเว้า สำหรับผู้เป็นเพื่อน มันบ่ชัดเจน คือว่า คือย้านลื่นนะ ว่าสิ คลิปหน้าสิเว้าสู่ฟัง <coughs> ข้าวก็ข้าวใหม่ อากาศก็ร้อนทุกคน <coughs> บ่ได้หนาวได้อากาศร้อนแล้วบัดนี้นะ เปลี่ยนระบบมันก็บ่ทัน รักษาสุขภาพหน่อยเด้อทุกคน มื้อวานนี่ก็พี่อันนะพี่นวลเพิ่นแชทมาหลิ้นนำติดตามคือเก่าเด้อขอบคุณค่ะ โอ้ย โอ้ย แซ่บแฮงทุกคน แซ่บคัก ได้กินกับนี่ก็มีแฮงทุกคนก็ดีแล้ว คนเฮานะทุกคน เกิดเป็นคน อยู่นำกันไปนำกันคันว่าสิร่วมชีวิตเดินทางกัน เป็นหมู่เป็นเพื่อนกันนะทุกคน ก็ให้มันแจ้งก็ให้มันชัดเจนซะซั่นซะ อันนี้จักแม่นหยัง คลิปหน้าสิเว้าสู่ฟัง แซ่บเด้ มีอันพี่สาวน้อยเพิ่นท้วง ต้นข้างๆล้างนั่นต้นขี้เหล็กบ่ว่าแม่นขี้เหล็กเนี่ย ถ้าผู้ก็มีผู้ต้นบักใหญ่แต่ว่ามันเป็นดอกมันยังบ่แก่ มันยังบ่โป่งใบ แซ่บแฮง ข้างปลาแดก มาเด้อท่านหมอขอนแก่นลืมเอิ้นเพิ่น ชาวดาวกทม แล้วก็สาวหญิงเพิ่นก็บ่มีเวลาเบิ่งเนาะเพิ่นก็มีทักคางาน คือพี่น้อยบอกว่านาตาลีเอ้ยพี่น่ะคางาน ก็บ่เป็นหยังพี่น้อยคางานเฮาก็บ่เบิ่งเนาะ แล้วเวียกเรื่องงานจังเบิ่งบ่ว่าหยังเนาะเฮาก็ฮู้อยู่คนเฮาแต่ละคนต่อคนครับ ทำการทำงานทุกคนก็บ่ทำงานก็บ่ได้เงินบ่ได้คำ คันบ่ทำการทำงานก็ มันก็อยู่บ่ได้เนาะ ต้องทำเงินทำจะได้เงินคันบ่ทำก็บ่ได้เงินทุกคน ก้างปลาแดกติด คือคนมา เขาก็เข้าใหม่ทุกคนเอ้ยพูหมูกับหมูออกมันๆจักหน่อย มาอื้อกับมัน อีดีเฮาเว้าที่ว่าเฮาบ่ถีบนะใส่มัน มื้อนี้น่ะครึ้ม ป้าอ้วนมันก็มาบ่อย ขอบคุณเด้อป้าอ้วน มาเด้อกินแกงขี้เหล็กพุ่นน่ะ อันเห็นนาตาลีใส่ผ้าถุงยาวแล้วชอบ ใส่ยาวๆ จ้ำน้ำจังนัวก็บ่จ้ำบ่นัวเด้ ของมักนาตาลี ตะกี้นั่นไปออกไปนำออกไปหน้าน้ำละสาว เถียงนาบนนั้น บนมีงัวหลายๆแหละ เพิ่นเก้งมันหมากอื้อได้ใส่กับน้ำไม้ส้ม แต่มาสูตรหูรับตะใหม่แซ่บๆใส่กบน้อยตัวหนึ่ง มีพี่เพิ่นเม่นมาว่า ชอบฟังเรื่องแบบเรื่องเก่าเรื่องหลัง ถ้ามีเวลาก็สิเว้าให้ฟังอยู่ นาตาลีก็อยากเว้าอยู่เรื่องหนึ่งอย่ามันผิดกฎ บ่ผิดบ่ทุกคน ถ้าเว้าน่ะคักได้เรื่องนี้นะ เรื่องเก่าเรื่องหลังนั่นแหละ โทษเด้อทุบมาปึดๆลืม จากเว้าอยู่อย่ามันผิดกฎอย่างเขาว่านาตาลีนั่น เป็นคนจังใดหั่นนะก็เลยบ่เว้าดอก แซ่บทุกคน กินข้าวจั่งซี้ ซดน้ำจ้ำต่อนแบบลาวๆ น่ะแซ่บทุกคน มีผู้หนึ่ง <coughs> ไปทำงานรับจ้างนำกัน ไปขุดมัน ไปโกนมัน เจ้าของสวนมันเขานั่นก็เลี้ยงดีเนาะ แกงไก่ แกงหมูกิน <coughs> ลาวก็เป็นคนฉลาดแน่ แม่ใหญ่นะกันนะ เป็นแม่ครัวพร้อม แล้วก็เสิร์ฟโตออกมา แล้วก็กำไว้จั่งซี้แหละ ซื้อมากำไว้ สิเปื้อนมือบ่จัก กำไว้ แล้วก็เสิร์ฟมาอีกตอนหนึ่ง เสิร์ฟไว้นี่ตอนน่ะ ตักออกมานะ ตักมานี่แล้วก็มาซดน้ำอีก ก็จั่งมาซดอีก แล้วก็จะเอาตอนนี้ยัดใส่ปาก ตอนนี้ก็จะมากินนำหลังอีกแล้วเว้ย ย้านบ่ทันหมู่ แต่ว่ากล้าเฮ็ดนั่นก็ดีคือกันทุกคน คนเฮาแต่ละคนแต่ละคนจิตใจบ่คือกัน คือเฮาเว้าหั้นแหละ ราตรีบางเทื่อจนน้ำตาไหลนะ กับหมู่ที่ซะ เว้ามันแจ้งซะ เพราะว่าคนเฮาคิดบ่คือกันหั้นนะ แต่ว่าเขาว่าเขาเฮ็ดถืก เฮาผู้ข้างๆ เฮาว่าบ่ถืก แซ่บเด้ ฮ้อนทุกคน โทษเด้อ ความแซ่บความนัว ไข่ก็จะไข่ เพราะไก่กระเติก อ้า เดี๋ยว มื้ออื่นนี่ได้จะเอาโทรศัพท์หน่วยใหม่ <laughs> วันที่ 1 เลขไทยนั่น เฮามักซื้อเลขไทยทุกคน เลขลาวเฮาก็ซื้ออยู่ หากก็บ่ปานใด จ้ำน้ำเลยนัวนัว มีแต่ขี้เกียจปลาแดก บ่าวนอดพลัง เบิ่งเจ้ายามใดหิวข้าวยามนั้น มาเด้อ พ้อกันใหม่ทุกคน จนว่า 10 นาที โอ้ โพดโพ เกรงใจทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ พ้อกันทุก